หมดเลี่ยม
นี่ไปวันนี้ก็ไม่ได้กินอะไรเลยไปสายเหมือนกันแต่ว่า
เขาบดแล้วน่ะ
ไปประมาณ4 โมงกว่า
เออ ลูกชายมันก็ไม่กินนะมั้งไว้ให้อ้อมแบ่งกันไป ของเราก็เขานึ่งร้อนๆเลยนะ ก็ร้อนอยู่แน่เพราะทำไก่ส่งให้มา
ไป
แวบ
เขาจะเอา
เขากลับมาใหม่อ่ะโอ้ โคตรยาวเลยอ่ะ
ใส่พริกนี่มัน
ใส่ไหมพริก
เอาใส่จานหรือใส่ถุงครับเนี่ย
ใส่จานใส่ถุงดีกว่า
ใส่จานไหม
กินเลยนะ
เออกินเลย
มือเปื้อน
ก็ใส่จานเลย
อร่อยมากแซ่บอีหลี
หมึกบดเอ้ยไม่ใช่หมึกบดจดจด
หมึกบด
ย่อย
กันเห็นเห็น
ยำยำยำ
นี่หัวหมึกแล้วเนี่ย
เอาให้ดูกันเห็น
ดูหน้าคนกินนี่เอาว้าว
ขอบพระคุณ
ย่างเป็นไง
อะไรเมื่อกี้ยายทำหยดใส่
ดึงหนวดมันออก
ขอบพระคุณทำไมวะ
ขอบพระคุณที่ไม่ตี
หนวดต้องเอาไปย่างทีหลังใช่ไหม
ไม่เขาย่างต่อให้มันสุกนี่มันเป็นไงบางคนย่างไม่เป็นไม่รู้ว่าตรงนั้นเนี่ย มันจะไม่ค่อยสุก นี่เขาย่างเป็นอาชีพ
อร่อยมาก น้ำจิ้มกินกับน้ำจิ้มใหญ่มาก
หวานไหมล่ะ
หวานไหมน้ำจิ้มหวาน